สร้างกรรมดี
พระคุณเจ้านั่งลงเลยนะครับพระคุณเจ้านั่งนะครับ พระคุณเจ้านั่งเลยครับ
รัตนตรัย
ครับเพื่อให้ภาพที่สวยงามนะครับ
ห่วงใยศา
ธงแบ่งเป็นสองเลยครับโอบขวัญโอบขวัญดาวทั้งนั้น
ชาติไทย
แบ่งเป็นสองแถวธง
ร่วมมือพร้อมใจ เผยแผ่พุทธศาสตร์สร้างสัง
จากนั้นท่านจะเดินขึ้นสู่เวทีนะครับ
อุดม
พอขึ้นสู่เวทีท่านก็จะหันหน้า
ให้ธรรม
ไปทางพวกเราอีกทีหนึ่งธงก็จะอยู่ซ้ายขวานะครับ
มจร
เพื่อจะได้ภาพที่สวยงามนะครับ
ศีลเราต้องรัก
ผู้เชิญธงเป็นนิสิตปโทรุ่นสิบนะครับ
วิชา
ท่านผอยืน นะครับหันหน้าไปทางพวกเราก่อนนะครับ ธงแบ่งซ้ายขวานะครับเท่าๆกันนะครับ
คุณธรรมน้อมนำชีวัน
ธงหันหน้าออกครับหันหน้าออก
สืบต่อศาสนา
เพื่อได้ภาพที่สวยงาม ธงฝั่งซ้ายนี่ หันเอียงๆหน่อยนะครับ
ศรัทธานิรันดร์
ครับเพื่อให้ภาพที่สวยงาม
องค์พระพุทธ
ช่วยกันจับนะครับพวกเรา
เทิดพระธรรม
นะครับพวกเราทุกท่านนะครับเมื่อพร้อมแล้วทำความเคารพ
สว่างใจ
พระเกี่ยวนะครับพวกเราคำนับพร้อมกันนะครับ
จุฬาลงกรณ์
เชิญทุกท่านนั่งนะครับเชิญท่านผู้อำนวยการหลักสูตรนะครับวางพระเกี่ยวแล้วก็เขียนได้เลยนะครับ ฐานธงได้เลยนะครับแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ ท่านผอ.และก็ท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรยังยืนอยู่นะครับ นะครับ ขอบคุณนิสิตปโทรุ่นสิบทุกท่านนะครับ ครับ ท่านนิสิตลงเวทีได้เลยครับไปนั่งที่เดิมนะครับ
สืบต่อศาสนา
นะครับก็เป็นอีกพิธีหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติพวกเราอย่างสูงสุดนะครับ นะครับ โอเคครับเพลงปิดได้เลยครับ